ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับ RD 251นะครับ RD 251หรือ BP 2019นะครับชัดเจนในสวนทุเรียนนะครับสามารถเพิ่มผลผลิตในสวนทุเรียนได้ จาก สวนทุเรียนที่มีรายได้ ยกตัวอย่างนะครับ 800,000 บาท ได้มาเป็น 1,400,000 1,600,000 ก็เท่ากับว่า1เท่าตัวนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มากสำหรับรายได้นะครับส่วนสาเหตุที่สร้างรายได้นั้นเกิดจากทุเรียนดกนะครับ RD 251นี้นะครับ ขวดจะเป็นลักษณะนี้ในตลาดนะครับก็จะมีใน ข้อมูลในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์กรสุขเกษมนี้นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สืบค้นดูได้นะครับ ช่องดร.กรสุขเกษมนะครับก็มีลง ไปได้เยอะแล้วนะครับก็มี หลากหลายเลยนะครับ ทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจในการใช้ RD 251นะครับ RD 251นะครับเขาใช้หยอดโคนนะครับ1 cc นะครับต่อ1ต้นนะครับและการฉีด ที่ต้นนะครับเพื่อบำรุงใบ10 cc ต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่น ทุก7วันนะครับ หลังจากนั้น มีการออกดอกในช่วงออกดอกนะครับ ช่วงที่ ระยะออกดอก ระยะกักน้ำแล้วก็คาดโคนนะครับใช้ฉีดกิ่งนะครับ ฉีดบริเวณที่ ดอกจะออกนะครับ เพื่อเป็นการ ชักจูงดอกให้เกิดขึ้น และฉีดที่ดอก ไม่ฉีดที่ใบแล้วนะครับและหยุดหยอดโคน และ ฉีดผลที่ ทุกระยะนะครับจนกว่าจะสุกแก่ประมาณ10วัน นะครับ สำหรับโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ มีโปรโมชั่นที่พิเศษนะครับช่วงน้ำท่วมนะครับ ซื้อ2ลังแถม1ลังนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ID Line RD 2551นะครับ หรือเซฟเบอร์ 0863280914นะครับ Line ก็จะขึ้น นะครับ หรือเพจนะครับดร.กรสุขเกษมก็ ติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับในการดูแลทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ได้ปลูกนะครับ ให้ แม่ดูนะครับ ว่าต้นทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ประมาณ2ปี นะครับ วิธีการตัดแต่ง เราก็ ไม่ตัดแต่งเลยตอนนั้น จะทำให้ทุเรียนโตช้านะครับ ในการตัดแต่งทำให้ทุเรียนเป็นรูปทรงที่ดีนะครับ กิ่งแรก เราจะไว้ประมาณสัก70 เซน ถึง 1 เมตรนะครับ